โวยวายทำไม ฮะโวยวายเรื่องอะไรเนี่ยโวยวายให้ใคร มันห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยเห็นไหม โวยวายทำไม หืโวยวายทำไม จะกินไหมข้าวอ่ะมาโวยให้แม่ได้ไงเนี่ย เอ้า ไปเลย ให้ข้าวอ่ะ ก็อ่ะ เอาอึ๊บ เจ้าเห็นหน้าตบ ไอ้จอมโวยวายเนี่ย ออกประชาโวยวาย งานเดียวนะจ้อย จ้อย เอาทุ่งเดียวใช่ไหม แม่ไปอยู่กันหัวโค้งนู่นนะทำไมไม่อยู่กองขยะนี้ พากันไปอยู่ทำไมนู้น ตลาดได้ไหมเนี่ย แม่ไปแล้วนะพอแล้ว ไม่ต้องวิ่งตามมาโดนไม้เลยวิ่งตาม รถเยอะ อ่าหมวกร่วนอีกแล้ว ไม่มีรถมา ล่นก็ทิ้งเลย พาให้รถชนตายนั่นละหมวกอ่ะ ดำปึ๊ดเลย ตกถ้ำทั้งรอดเลย โอ้ได้เลย